ตอนนี้ตัวจี๊ด บุคลากรในข่าวที่ตัวดังๆมีใครมั่ง1ผอ.ชัยวัฒน์อุทยานเขาใหญ่2บิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ3ใครคะ3ใครตอนนี้3บิ๊กแต้ม4บิ๊กเลวัต บิ๊กเลวัตยังแรงอยู่ไหม บิ๊กเลวัตยังแรงอยู่ไหมแรงไม่ตกอยู่ไหมบิ๊กเลวัตยังแรงไหม บิ๊กเลวัตยังแรงหรือเปล่า แล้วมีใครบิ๊กมีบิ๊กใครอะไรอีก มีบิ๊กใครอีก บิ๊กชาดาต้องรอวันที่29กุมภาพันธ์ บิ๊กชาดาไม่แรง บิ๊กชาดาจะต้องไปรอ29กุมภาพันธ์ถ้าเกิด29กุมภาพันธ์ไม่เปิดชื่อออกมาว่าผู้ช่วยสสคนที่มีการส่งเงินให้กับไอ้พวก ขับรถแหกขบวนเสด็จอ่ะไอ้พวกตะวันแบมอ่ะไอ้พวกตะวันดับอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวแรงถ้าเกิดเปิดชื่อมาแล้วปรากฏว่า เปิดชื่อมาแล้วปรากฏว่าไม่ใช่นะ ถ้าเปิดชื่อมาแล้วปรากฏว่า หรือไม่ถ้าเกิดไม่เปิดชื่อนะ ถ้าไม่เปิดชื่อนะ ถ้าไม่เปิดชื่อนะจะเสียหมูเลย เสียหมูเลยจะเสียหมูเลย ถ้าไม่เปิดชื่อเนี่ยเสียหมูเลย <laughs> บิ๊กด็อกเตอร์มารี่ <laughs> ด็อกเตอร์มารี่ไม่บิ๊กค่ะ Excuse me sorry ด็อกเตอร์มารี่จะไม่บิ๊กนะคะไม่บิ๊กค่ะ ไม่บิ๊กค่ะเล็กๆเล็กๆนะคะ เล็กๆตอนนี้บิ๊กที่กำลัง fight กันอยู่นี่คือบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กใช่ไหม ตกลงบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กหรือว่าบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กใคร fight กันตกลง บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กหรือว่าบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กตกลงยังไง ใครตกลง fight ใคร fight กับใคร ใคร fight กับใครเฮ้ยบิ๊กเต่าจะไป fight กับบิ๊กโจ๊กได้ยังไงบิ๊กเต่าเขาระดับแค่ผู้การบิ๊กโจ๊กระดับรองผบ.ตกลงใคร fight กับใครแล้วเมื่อไหร่จะเลิก fight กันสักที ช่วยไปบอกพวกบิ๊กบิ๊กหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้โจรจะครองเมืองอยู่แล้วตอนนี้โจรยิ้มล่าเลย ทุยช่วงนี้เป็นช่วง สามารถในการที่จะแบบ ตอนนี้โจรยิ้มล่าเลย โจรบอกว่าโอ้โหสบายกูละ สบายกูละโจรบอก พวกมึงทะเลาะกันอีกยาวเลยใช่ไหมโจรบอกว่าโอ้โหสบายกูละ อีตอนนี้นะอีพวกเด็กแว้นนะอีพวกเด็กแว้นอรัญญประเทศอ่ะ อีพวกเด็กแว้นอ่ะ โอ้มันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วนะตอนนี้มันฟื้นขึ้นมาใหม่มันบอกว่าโอ้ยตำรวจไม่มีน้ำยาหรอก ขนาดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังแบ่งกันเป็นตั้ง4กง4แก๊ง แบ่งกันตั้ง4แก๊งน่ะ ถ้าแบ่งกัน4แก๊งขนาดนี้ปุ๊บโอ้โหพวกเราสบายมากเลยตอนนี้มันเลยแว้นกันทั้งประเทศเลยตอนเนี้ย ระวังนะ เด็กมันถอนงอกกันรู้ไหม เฮ้ยเราเป็นตำรวจเราจะมานั่งทะเลาะกันทำไมล่ะมีเรื่องอะไรก็คุยกันสิ มีเรื่องอะไรก็คุยกันสิและอีกอย่างหนึ่งการเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะมันขึ้นอยู่กับรัฐบาลตั้ง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองจะไปตั้งตัวเองเข้าใจปะ ใครจะเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองจะสามารถตั้งตัวเองได้มันขึ้นอยู่กับ รัฐบาลจะต้องเป็นผู้ตั้งดังนั้นเนี่ยจะไปนั่งไฟกันทำไมวะเนี่ย แยกย้ายกันทำงานค่ะแยกวงค่ะเลิกทะเลาะกันแล้วค่ะพี่ๆฉันจะบอกให้นะเลิกทะเลาะกันค่ะไม่งั้นเนี่ย โจรจะชะล่าใจค่ะโจรมันได้ใจค่ะ โจรมันได้ใจและตอนนี้โอ้โหขอโทษนะคะ ฉันเห็นไอ้พวกแก๊งตบทรัพย์อะ แก๊งตบทรัพย์ตำรวจออกมา สร้างผลงานกันใหญ่เลย แก๊งไหนนะก็แก๊งตบทรัพย์ตำรวจไง คุณรู้ไหมจริงๆแล้วตำรวจเนี่ย เป็นคณะที่โดนตบทรัพย์เยอะที่สุดเพราะตำรวจเนี่ย ไม่ว่าจะทำผิดหรือไม่ว่าจะไม่ได้ทำผิด กลัวจะโดนดราม่ามันก็จะมีพวกแก๊งตบทรัพย์ไปคอยตบทรัพย์ตำรวจ ตอนนี้พวกตบทรัพย์ตำรวจเนี่ยออกมาร้องแร่แหกกระเชิงออกมายื่นนั่นออกมายื่นนี่ออกมายื่นออกมาเป็นข่าว ออกมาเป็นข่าว ออกมาเป็นข่าวออกมากระทุ้งตำรวจมั่งออกมาเป็นข่าวให้ตำรวจมั่งออกมากระทุ้งเลยปุ๊บ คือคุณดูดีๆนะ ไม่รู้จะน้อยหน้าศรีสุวรรณหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยหรือไม่รู้จะเป็นแก๊งตบทรัพย์ที่ใหญ่กว่าแก๊งศรีสุวรรณหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 35 ปี ขอบคุณมากที่ได้แบบมีการอำนวยอวยชัยวันเกิดครบ 35 ปีของดิฉันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่มีความสงสัย ในอายุอานามนั้นนะคะ ขอให้ มีความทรงจำว่าหน้าตาแบบนี้อายุ 35 เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเวลานับ อายุปัจจุบันนี้เขาไม่ถามอายุกันนะคะ ค่ะ สะดวกที่ 35 นะคะ สะดวกที่ 35 นะคะ แล้วสำหรับใครที่บอกว่าไม่เชื่อ ใครที่ไม่เชื่อ ทีหลังอย่าเสือกถาม <laughs> ทำไมนะ เวลาบอกแล้วปรากฏว่าไม่ยอมรับและไม่เชื่อ ไม่คิดที่จะเชื่อ เวลาบอกแล้วก็ไม่คิดที่จะเชื่อ แล้วมึงถามทำไม ไม่เชื่อแล้วมึงถามทำไม แล้วอยากรู้ทำไม เวลาอยากรู้เวลาเขาตอบ ก็ดันไม่เชื่อ แล้วจะถามทำไมทีหลังมึงก็อยากให้กูอายุเท่าไหร่มึงก็พูดเอาเองก็แล้วกันไม่ต้องถามเพราะว่าบอกต่อไปก็ไม่อยากบอกอีกพอตอบไปปุ๊บก็ไม่เชื่ออีก ไอ้นี่ เจ๊อายุเท่าไหร่พอกูบอกว่า35เฮ้ยไม่เชื่อแล้วมึงจะถามทำไม หน้าตาแบบนี้น่าจะ28อ้าวแล้วมึงคิดว่ากู28แล้วมึงจะถามกูทำไมแล้วกูตอบมึงก็อ่ะหน้าตาอย่างนี้น่าจะ34เองนะไม่น่าจะถึง35อ้าว กูบอกว่า35 35แล้วเสร็จปุ๊บแล้ว ทำไมตั้ง30อ้าวกูบอกว่า35แล้วมึงทำไมมาถามกูอีกว่าทำไมต้อง35อ้าวถ้าอย่างนั้นมึงอยากจะให้กูอายุเท่าไหร่ถ้างั้นมึงก็ว่าของมึงเอาเองก็แล้วกันมึงอยากสะดวกเท่าไหร่มึงอยากสะดวกว่ากูสมควรอายุเท่าไหร่มึงก็พูดของมึงเองก็แล้วกันมึงไม่ต้องถามกูทีหลังอะโอเคนะจบ
อ่ะทุกคนกำลังอยู่กับดร.มัลลิกาค่ะวันนี้นะคะเห็นข่าวแวบๆหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งตำรวจไฟกันซึ่ง ฉันมีความรู้สึกว่าเล่าไปก็เท่านั้นในเรื่องของเกี่ยวกับตำรวจไฟกัน ฉันมีแต่คำถามเหมือนกับที่ประชาชนมีคำถามและเหมือนกับที่โจรมีคำถามและเหมือนกับตำรวจโรงพักเล็กๆทั่วประเทศมีคำถามว่าตกลงพวกมึงไฟกันเนี่ยกูจะต้องอยู่ข้างใคร ตำรวจใหญ่ๆไฟกันเนี่ย และตำรวจเล็กๆจะอยู่ข้างใคร และขณะเดียวกันตำรวจใหญ่ๆไฟกันเนี่ยแล้วโจร จะต้องอยู่ข้างใคร แล้วตำรวจใหญ่ๆไม่เลิกไฟกันเนี่ย ขณะเดียวกันตำรวจผู้กำกับทั่วประเทศเนี่ยมันจะอยู่ข้างใครเมื่อไหร่จะเลิกไฟกัน คดีไหนที่มันเป็นคดีอยู่ นะแล้วอะไรก็ตามนี่ฉันบอกจริงๆนะจริงๆแล้วอะอะไรก็ตามที่เป็นคดีของตำรวจเนี่ย มันควรจะเป็นคดีพิเศษ เพราะฉะนั้นคดีไหนก็ตามที่เป็นคดีของตำรวจตำรวจทำผิดเนี่ยน่ะควรจะเป็นคดีพิเศษคือพิเศษยังไงพิเศษคือเอาไปให้สำนักงานคดีพิเศษ DSI เป็นผู้ดำเนินคดีไปเลย หรือบางอันที่เป็นเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับตำรวจ เอาไปที่ปปชเอาไปที่ปปชเอาไปที่ DSI หรือไม่ก็คือรีบๆส่งสำนวนขึ้นศาลไปเลย มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งแบบยึกยักยึกยักกันอยู่ตรงนั้น อันที่หนึ่ง ส่วนอันที่อันนี้เรื่องตำรวจไฟกันนะ ใหญ่กว่าเรื่องว่าตำรวจใครทำผิดบ้างเนี่ย มันก็คือว่าคุณไฟกันทำไม นี่ใหญ่กว่านั้นคือไฟกันทำไมแล้วอันไหนก็ตามที่ตำรวจ โดนแจ้งข้อกล่าวหาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการเพราะตำรวจก็มีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีเหมือนกับประชาชนทั่วไปเหมือนกันที่มีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีสามศาล อันนี้จบไปเรื่องตำรวจต่อไปเรื่องเขาใหญ่เรื่องเขาใหญ่ มันจบที่ไหนเรื่องเขาใหญ่จบที่ว่าแผนที่ป่าอุทยานและขณะเดียวกันแผนที่ทหารยังไม่ได้ชี้พิกัดแต่ขณะเดียวกันเท่าที่ผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยนำนักข่าวขึ้นเขาไปมันชัดอยู่แล้ว ว่า หมุดใหม่ที่ไปปัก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 นั่นน่ะมันเป็นหมุดใหม่ เมื่อมันเป็นหมุดใหม่เมื่อมันเป็นหมุดใหม่เนี่ย
เมื่ออุทยานเขาแสดงความเป็นเจ้าของว่านี่เป็นอุทยาน ดังนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาไปออกโฉนดให้กับผู้ใดทั้งสิ้น นึกออกใช่ไหม คือคุณต้องเข้าใจก่อนสปก.มีหน้าที่จัดสรรแต่สปก.ไม่ใช่ เจ้าของที่เข้าใจไหม อุทยานก็ดีป่าสงวนก็ดี นะป่าสงวนมันก็ขึ้นอยู่กับกรมป่าไม้อุทยานก็ขึ้นอยู่กับกรมอุทยาน เพราะฉะนั้นอุทยานก็ดีป่าสงวนก็ดีมันจะขึ้นอยู่กับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือกระทรวงนี้เป็นคนดูแลดังนั้นสปก.เป็นกระทรวงเกษตรมีหน้าที่เพียงแค่รังวัดแล้วก็จัดสรรดังนั้นที่ดินตรงไหนที่เขาไม่ให้รังวัดเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปปักเขตแดน มันต้องเข้าใจหลักตรงนี้ซะก่อน เข้าใจหลักตรงนี้ซะก่อน ขณะเดียวกันเนี่ยไม่ต้องไปนั่งดราม่าหรอก เพราะว่าความจริงมันจะมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นแหละ ความจริงจะมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นแหละ ใครผิดก็คือผิดใครถูกก็คือถูก ความจริงมันมีแค่สิ่งเดียว แล้วความจริงก็คือแผนที่ทหารมันค่อมมายังไงเอาดาวเทียมค่อมพอเอาดาวเทียมค่อมเสร็จปุ๊บมันขีดอยู่ตรงเขตไหนตรงไหนเป็นอุทยานตรงไหนเป็นป่าสงวนแค่นั้นจบใครที่ลุกเข้าไปไม่ว่าจะหมุดเก่าหมุดใหม่ผิดหมด ผิดหมด ความจริงมันมีสิ่งเดียวที่เหลือมันคือดราม่า นะ ฉันจะไม่พูดเพื่อที่จะแบบอยู่ข้างใครเข้าข้างใครหรอกเพราะว่าอะไร มันต้องอยู่ข้างความจริงกันทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าใครก็จะต้องอยู่ข้างความจริงอยู่ข้างข้อเท็จจริง ที่เหลือคือดราม่า ดังนั้นความจริงคือ แผนที่ และที่เหลือคือการลุกล้ำ จบไป แล้วมีเรื่องอะไรอีกอ่ะแล้วคนละเรื่องกันกับอีที่เพชรบูรณ์นะและที่สำคัญที่สุดนะฉันจะบอกให้นะว่า ด้วยนโยบายนี้เนี่ย ไม่ว่านโยบายมันจะเป็นนโยบายที่เจตนาดีต่อเกษตรกรหรือใดๆก็ตามแต่ด้วยนโยบายนี้มันทำให้มีคนฉวยโอกาสจริงๆฉันเคยบอกตั้งแต่ก่อนที่มีการประกาศนโยบายแล้ว ยุคไหนสมัยไหนอ่ะ นะก็เป็นพอยุคไหนสมัยไหนก็ตามพอมีนโยบายเรื่องสปก.เมื่อไหร่ นะแบบไหนแบบไหนแบบไหนแล้วแต่สปีชีส์เนี่ยก็มีเรื่องทุกครั้ง ก็อย่างที่บอกแหละทรัพยากรเนี่ยมันมีเธอเข้าใจไหมว่าทรัพยากรประเทศเนี่ย นะ มันก็มีทรัพยากรใต้ดินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไปแย่งกันไม่ได้ ใต้ดินคืออะไรบ้างใต้ดินก็คือ ในน้ำมีปลาปลาก็ต้องเป็นพวกชาวประมงเท่านั้นที่จะวิ่งไปจับได้นั่นคือทรัพยากรที่อยู่ใต้ดินใต้น้ำทรัพยากรใต้ดินใต้น้ำเนี่ยนะมันเอายาก เข้าใจไหมมันลุกยากมันเอายากมันต้องมีเทคโนโลยีมันต้องมีเครื่องมือไปจับอย่างเช่นแก๊สธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินเนี่ย หรือทองซึ่งอยู่ใต้ดินดีบุกซึ่งอยู่ใต้ดิน นะแล้วก็พวกพลังงานต่างๆที่อยู่ใต้ดินเนี่ยอันเนี้ยมันต้องมีบริษัทยักษ์ใหญ่ไปสัมปทาน เนี่ยคือทรัพยากรของประเทศ แล้วทีนี้มันแย่งกันไม่ได้เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับคนที่ได้เปรียบคนที่ได้เปรียบคือคนที่มีเครื่องมือ เครื่องมือก็คืออุปกรณ์ และที่เหลือก็คือสัมปทานและการไปแย่งชิงสัมปทานอันนี้หลักเลยนะ อันที่สองก็คือทรัพยากรที่อยู่บนดิน บนดินก็คือป่าไม้ ภูเขา อุทยาน ต้นไม้ บนดิน นั่นคือทรัพยากรซึ่ง ทรัพยากรที่อยู่บนดินนั้นมันก็จะมีทั้งส่วนที่มีคนเป็นเจ้าของกับ ในส่วนที่ประเทศชาติเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการแย่งชิงกันและปัจจุบันนี้ทรัพยากรที่อยู่บนดินเนี่ย มันก็แย่งชิงกันจนจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีกฎหมายอุทยานไม่มีกฎหมายป่าสงวนไม่มีกฎหมายอะไรที่มันระงับการแย่งชิงอ่ะได้เนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศชาติแต่ละประเทศเนี่ย หมดทรัพยากรมันจะกลายเป็นของเอกชนของประชาชนของคนและทีนี้เนี่ยต่างคนต่างทำเนี่ยมันก็จะไม่มียุทธศาสตร์ นะ แล้วก็เวลาภัยธรรมชาติมาเนี่ยมันก็จะไม่เหลือ มันก็จะแบบทะลุทลายไปหมด ส่วนอันที่สามคือ ทรัพยากรบนอากาศ ทรัพยากรบนอากาศก็มันก็คือพวกสัมปทานดาวเทียมสัมปทานนู่นนี่นั่นอันนี้อวกาศ ซึ่งก็จะต้องอาศัย อะไร
นี่ยังไม่ได้เล่นเนาะ
ไม่ได้กด ซึ่งมันก็จะต้องอาศัย การสัมปทานอีกเพราะว่ามันต้องอาศัยเทคโนโลยีที่จะไปสอยเอา อันนี้คือทรัพยากรพวกดาวเทียมพวกคลื่นโทรศัพท์คลื่นวิทยุอันนี้ต้องประมูลเอาคลื่นโทรทัศน์อะไรพวกนี้ มีเงินก็ไปประมูลแล้วก็ไปทำมาหากินแล้วรัฐก็ได้ค่าเช่าค่าประมูลนั้น ประมาณอย่างนี้อันนี้คือทรัพยากรในอากาศ แต่มันมีอยู่ทรัพยากรหนึ่งที่มาริกาพูดเมื่อวันก่อน ซึ่งคุณไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครคุณสามารถที่จะแย่งชิง มือใครดาใครยาวสาวได้สาวเอาเลยก็ได้ แล้วว่าคุณก็ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครแล้วคุณไม่ได้เป็นการไปปล้นทรัพยากร ของประเทศชาติเลยแต่คุณสามารถในการที่จะมือใครยาวสาวได้สาวเอาใครฉลาดใครเก่งก็สาวได้สาวเอาใครมีเวลาก็สาวได้สาวเอานั่นคืออะไรรู้ไหม นั่นคืออะไรรู้ไหมมือใครยาวสาวได้ขาวเอาคืออะไรรู้ไหม นั่นคือออนไลน์ นั่นคือออนไลน์อย่างที่ฉันใช้อยู่เนี่ย การค้าออนไลน์ นะการค้าออนไลน์ในยุค New Normal แล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตการใช้ออนไลน์ทั้งหลาย การใช้เทคโนโลยีที่อยู่บนคลาวด์ เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่า ไม่ต้องไปโลภของหลวง ไม่ต้องไปบุกรุกป่า จะทำมาหากินก็ไปหาเช่าโฉนดเอาไม่ต้องไปลุกป่าลุกป่าก็ ทำลายป่าเปล่าๆแล้วก็โดนจับเปล่าๆไม่ต้องไปลุกของหลวงไม่ต้องทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องไปลุกป่า แต่ทรัพยากร ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ให้คุณได้ไปแย่งชิงแล้วคุณน่ะมือใครยาวอ่ะก็ให้สาวได้สาวเอาอ่ะนั่นก็คือคลาวด์ นั่นก็คือออนไลน์ มีปลาร้าปลาเจียวปลาแจ่ม ข้าวเหนียวปิ้งยังขายบนออนไลน์ได้น้ำเต้าหู้ยังขายบนออนไลน์ได้นั่นแหละสิ่งเหล่านั้นอ่ะแม้กระทั่งปลูกผักปลูกไม้ปลูกมะเขือเทศบนดอยก็ยังขายออนไลน์ได้ ใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตรงนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครไม่ต้องแย่งชิงของหลวงมาเนี่ยมันคือออนไลน์ มันคือสิ่งที่อยู่บนคลาวด์นี่คือสิ่งใหม่เมื่อก่อนเนี่ยแย่งชิง โทรทัศน์พัดลมดาวเทียมกันสัมปทานกัน สัมปทานดาวเทียมก็แย่งกันสัมปทานโทรศัพท์ก็แย่งกันสัมปทานมือถือก็แย่งกัน สัมปทานวิทยุก็แย่งกันขนาดไอ้กองทัพบกมีวิทยุเยอะแยะก็ปล่อยประมูลก็แย่งกันบางคนก็ผูกขาด สัมปทานกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัมปทานของรัฐไอ้พวกเนี้ย ใต้ดินก็เหมือนกันบนดินก็เหมือนกันป่าไม้ก็มีสัมปทานอย่างเงี้ย แล้วก็ออกโฉนดออกสปก.ก็แย่งกัน และทีนี้ พอแย่งสิ่งเหล่านั้นแย่งกันวิธีการแย่งกันคือรัฐก็ต้องจัดสรรให้มันเป็นธรรมวิธีการเป็นธรรมก็คือปล่อยประมูลเปิดประมูลเพื่อให้รายได้เข้ารัฐ อันนี้ก็คือทรัพยากรที่เราจัดสรรได้ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็จะจัดสรรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีจำกัด ทีนี้ประชากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมีอยู่ประมาณ70ล้านคน แล้วทีนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะทรัพยากรมันมีไม่เพียงพอป่าไม้ก็มีไม่เพียงพอที่ดินก็มีไม่เพียงพอ มันมีไม่เพียงพอสำหรับคนทุกคนนะ ดังนั้นต้องทำยังไงดังนั้น แทนที่จะนั่งงอมืองอเท้ารอรับการจัดสรรจากรัฐ หรือ เราแย่งกับเขาไม่ได้แล้ว เราต้องทำยังไงปรับวิถี วิถีคือ new normal ในยุค VUCA World นั่นก็คือออนไลน์ค่ะ cloud ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือการสื่อสารแลกเปลี่ยนบนออนไลน์ล้วนเป็นเม็ดเงินทั้งนั้นค่ะ ฉันการใช้แอปพลิเคชันบนหน้าออนไลน์ก็ล้วนเป็นเงินทองทั้งนั้นค่ะ การซื้อขายแลกเปลี่ยนของบนออนไลน์ก็ล้วนเป็นเงินทองทั้งนั้นค่ะ การเทรดหุ้นบนออนไลน์ก็ล้วนเป็นเงินทองทั้งนั้นค่ะ การหลับแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาจับมือถือเพื่อเล่นออนไลน์ ก็ล้วนเป็นเงินทองทั้งนั้นค่ะบางคนผลิตเกมขายก็เป็นออนไลน์ค่ะบางคนเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเพื่อเป็น ผู้รับจ้างงานออนไลน์ก็ล้วนเป็นเงินทองเท่านั้นค่ะบางคนใช้ TikTok เพื่อ นะ ดูขนาดดู TikTok ยังเป็นเงินทองเลย กดนั่นกดนี่กดนั่นกดนี่ก็เป็นเงินทอง นั่งพูดอยู่ก็เป็นเงินทอง นะ คือมันขึ้นอยู่กับเงินทองเหล่านั้นมันขึ้นอยู่กับเราอะ จะทำได้มากหรือทำได้น้อยจะเก่งมากหรือเก่งน้อยจะขยันมากหรือขยันน้อยจะมีเวลามากหรือมีเวลาน้อยเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ไม่ต้องไปแย่งใคร นี่คือสิ่งที่ไม่ต้องแย่งใครเลย แต่คุณต้องสู้กับตัวเอง สู้กับความขี้เกียจ สู้กับความโง่ สู้กับความไม่เปิดโอกาสตัวเองสู้กับความอคติของตัวเองสู้กับความงี่เง่าของตัวเองสู้คุณต้องสู้กับตัวเองคุณต้องแข่งกับตัวเองคุณต้องสู้ตัวคุณเอง